โดยเฉพาะครอบครัวแฟนซีนะคะ วันนี้เต็มที่นะคะ
สุดยอดมากเลย
โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อม
เราใช้ระยะเวลาประมาณ 10 นาทีในการวอร์มนะกำลังดีนะคะ วันนี้
ประมาณนั้น
หวังว่าทุกคนจะสนุกแน่นอนเซอร์ไพรส์ช่วงสุดท้ายอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มต้น warm up กันเลยนะคะ Dynamic warm up
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนเคลียร์พื้นที่ด้านข้างครับ
ผมก็ไม่เคยวิ่งมาก่อน
กว้างในช่วงกว้างหนึ่งช่วงแขนตัวเองนะครับเคลียร์พื้นที่ให้กับ นะครับ
โอเคกางแขนนะคะกางแขนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะชนกัน
เคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับกว้าง ใช่ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรา
อ่ะอันนี้
set up แยกขากว้างเท่าช่วงไหล่เองนะครับ
warm up เพื่อลดการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างความพร้อมให้กับร่างกายนะคะ เพราะไม่งั้นเราอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้
อ๋อไม่ต้องติด
นะคะในขณะที่เราวิ่งนะคะอ่ะเพลงมาเลยค่ะ
ว้าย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 
โอ้ด้านล่างพร้อมมาก
กางปีกรอเลย
ทำไมสีแดงดีกว่า
สุดยอด โอเคครับทุกคนครับ body warm up บิดตัวขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวาซ้ายนะสลับกัน ต่อไปหมุนแขนขวาขึ้นหมุนแขนขวาขึ้น ย่อ squat drop หมุนแขนซ้าย
สลับข้างนะคะ
และก็ squat สลับข้างกันยกแขนขวาครับหมุนขึ้น
ย่อเลย
และก็นั่งลงลุกขึ้นใหม่โอเค ดีมากครับ ทำต่อเนื่องอีก4ครั้ง ก่อนที่เราจะไปวิ่งเราต้องวอร์มข้อต่อก่อนนะครับ
สวยงามค่ะด้านหลัง
ย่อลงกว่านี้นิดนึงครับ
ยกมือสูงๆนั่นแหละ
รอบสุดท้ายครับต่อไป กระโดดขวาและซ้ายเท้าไว้อยู่กับที่ครับให้เราเปิดส้นเท้าทำ cardio เบาๆนะครับ ดีมากครับ relax ตัวเองนะครับ กระโดดเคลื่อนไหวออกด้านข้างให้กว้างขึ้นกว่าเดิม พยายามขยับส้นเท้าไว้นะฮะเพราะว่าเราใช้ส้นเท้าในการ เอนตัวนะครับ เขา อีก8 วินาที
อีก8 วินาที
โอเคครับทุกคนยกแขนขวาขึ้น เอนตัวไปด้านข้างซ้าย กลับมาครับ ยกแขนซ้ายขึ้น up บิดตัวไปด้านขวา ยืดก่อนใจเย็น
สบายสบาย
ขออีกสี่รอบครับยกแขนขวา up
ไปทางด้านซ้ายค่ะ
บิดตัว เย้ และกดลงเปลี่ยนข้าง up side twist reset ขออีกสองรอบครับ ยกขึ้น บิดตัว กลับตรงกลาง รอบสุดท้ายครับ ยกขึ้น บิดตัว up ต่อไป กระโดดซ้ายขวาโพ เยี่ยมมากครับผมทำ cardio เบาๆ
เอาแขนขึ้นมาด้วย เอาแขนขึ้นมาด้วย
ยกแขนขึ้นได้นะฮะ ยกมือ bye bye ได้ขอบคุณครับ
โอ้โห ยังไม่ต้องรีบกลับบ้านนะ
ดีมาก เอาอย่าให้เพิ่งให้เหนื่อยมากเอาปานกลางนะฮะ วอร์มข้อต่อเล็กๆทุกส่วนของร่างกาย ดีมาก แข็งแรงไว้นิดนึง โอเคต่อไปท่าใหม่ มาที่ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ยับอยู่กับที่ก่อนครับ
ย่ำเท้าค่ะ
ต่อไปเราจะวอร์มกล้ามเนื้อนะครับ
ยกขาสูงๆนิดนึงนะคะ
ยกขาขึ้นมาระดับเดียวกันกับตัวเองนะครับพร้อมกับทำท่าเหมือนเราจะวิ่ง
ถกกางเกงขึ้น
ดีมากครับ
ด้านหลังด้านหลังยกมือให้เห็นหน่อยว่าทำอยู่ เยี่ยมมากเลย
ดีมากดีมาก ต่อไปท่าใหม่ดูผมหนึ่งรอบฮะ ก้าวขวาย่อ up ถอยก้าวซ้าย step ย่อ up ถอยขวา step ย่อ up ดีมาก วอร์มกล้ามเนื้อก่อน ยอดเยี่ยมครับเปิดส้นเท้าด้านหลังและกดเข่าลงหา พื้น yes มือสองข้างจับเอว อีกสองรอบสุดท้าย โอเคต่อไปเราจะ add on ขึ้นมา
โอ้ ยกแล้วเอ็น เอ็นด้านไหนยกเอ็นขวา
ก้าวข้างไหนเอ็นข้างนั้น ดีมาก สวยงาม ทุกคนลองก้าวให้ไกลขึ้นกว่าเดิม เอาให้สุดรู้สึกเมื่อยขาเล็กน้อยนะฮะ
ใครยังไหวส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ
มีไหม โอเค ขาซ้าย ยกสูงๆเลยฮะ มาก อารมณ์เหมือน music โอ้เดินหน้าน่ารักมาก